คุณผู้ชมครับนราธิวาสเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้พอดูแล้วโอ้โหมันอะไรกันวะเนี่ยนะฮะหลังจากสภ.เมืองนราธิวาสได้รับแจ้งว่าช่วงตีสองของวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะครับก็ได้รับแจ้งว่ามีเหตุคนถูกยิงเสียชีวิตสองรายด้วยกันที่บริเวณริมหาดนราทัศน์ตำบลบางนาคอำเภอเมืองนราธิวาสนะครับโดยที่เกิดเหตุก็พบร่างของผู้เสียชีวิตสองรายก็คือนายเทาเฟะนะฮะอายุสิบสองปีถูกยิงรวมสองนัดด้วยกันแล้วก็แฟนสาวถูกยิงหนึ่งนัดนะฮะทั้งคู่เนี่ยเสียชีวิตจากการตรวจสอบจุดเกิดเหตุก็พบว่ารถจักรยานยนต์ซึ่งเป็นรถของผู้ตายเนี่ย เป็นรถยี่ห้อ Honda รุ่น Giorno สีเทาดำได้หายไปด้วยนะฮะต่อมาทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการลงพื้นที่สืบสวนสอบสวนจากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดก็พบว่ามีสามเยาวชนอายุประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก ปีมันต้องสงสัยนะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็มีการเดินทางไปที่บ้านในพื้นที่ของอำเภอระแงะเป็นบ้านของหนึ่งในสามผู้ต้องสงสัยนี่แหละเป็นเยาวชนนะฮะพอไปถึงบ้านคุณผู้ชม ก็ไปพบกับรถจักรยานยนต์คันนี้ที่เป็นรถจักรยานยนต์ Honda Giorno ของนายเทาเฟะผู้เสียชีวิตเนี่ยจอดอยู่แล้วก็มีการแกะสติกเกอร์บริเวณข้างรถเนี่ยออกด้วยแล้วก็มีการนำป้ายทะเบียนออกด้วยนะฮะแล้วก็ยังพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าสีดำจอดอยู่อีกหนึ่งคันแล้วก็พบอาวุธปืนพกขนาด เก้า มอมอ หนึ่งกระบอกนะฮะที่ใช้ในการก่อเหตุนะครับแล้วก็ได้มีการควบคุมตัว เยาวชนคนนี้แล้วก็อีกแล้วก็ไปเอาเพื่อนอีกสองคนรวมสามคนเนี่ยมาสอบปากคำซึ่งก็ให้การรับสารภาพว่าก่อนเกิดเหตุได้มีการขับรถออกไปสองคันออกจากบ้านพักในอำเภอระแงะนะครับแต่เมื่อไปถึงด่านเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการขอตรวจเอกสารหลักฐานของรถแต่ว่าไม่มีเอกสารแล้วก็มีการสวมป้ายทะเบียนด้วยไม่ตรงกับรถที่ใช้ขับขี่เจ้าหน้าที่จึงมีการตรวจยศเอาตรวจยึดรถเอาไว้หนึ่งคันแล้วก็ทำประวัตินะครับจากนั้นไอ้สามคนนี้มันก็พากันซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์อีกคันเนี่ยขับมาเที่ยวในตัวเมืองนราธิวาสกระทั่งมาพบกับผู้เสียชีวิตสองรายนะครับซึ่งก็มีการผูกเปลนั่งอยู่ใต้ต้นสนริมบึงใกล้กับรูปปั้นพญานาคแล้วก็มีรถจอดอยู่หนึ่งคันจึงได้เข้าไปพูดคุยกับผู้ตายทั้งสองคนว่าเออเนี่ยรถมันสวยดีขอได้ไหมเนี่ยไปขอเขาแบบนี้แล้วเขาก็ไม่ให้มีการขัดขืนจากนั้น ตัวของเยาวชนผู้ก่อเหตุก็ได้ใช้อาวุธปืน เก้า มอมอที่พกมาเนี่ยยิงใส่ในเทาเฟะจนล้มลงเสียชีวิตส่วนผู้หญิงก็พยายามที่จะวิ่งหลบหนีนะฮะก็มีการใช้อาวุธปืนยิงใส่เหมือนกันจนล้มลงไปนะครับจากนั้นก็ได้มีการขโมยรถแล้วก็ขับหลบหนีไปนะครับซึ่งขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการดำเนินคดีในเบื้องต้นในข้อหาปล้นทรัพย์โดยใช้อาวุธปืนนะครับพอฟังข่าวนี้แล้วมันรู้สึกแบบว่าอะไรกันวะเนี่ยอยากได้รถของเขาไปขอรถเขาเขาไม่ให้ยิงเขาตายแค่นี้เองเหรอมันคืออะไรกันนะฮะ